ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเก๋เกรดเดอร์ คนสร้างถนนนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นงาน mix ลูกรังนะครับ หรือศัพท์ช่างเขาเรียก sub base นะครับ งานลูกรัง ก่อนที่จะเป็นทรายรองพื้นแล้วก็เทคอนกรีตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ของงานบดอัด วันนี้ mix ด้วยเกรดเดอร์ 140K 2 คันนะครับ มีเจ้า New Logo 2020 นะครับ ตัวโลโก้ใหม่ แล้วก็ตัว 2017 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นเก่า อาจารย์มิ่งนะครับ MG 15 นะครับ มาช่วย mix วันนี้ เขา mix รอก่อนแล้วนะครับ พอดีผมตัดเกรดฝั่งโน้นเสร็จ ก็ได้ข้ามมาช่วย mix ลูกรังต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดึง mix 2ขยักนะครับ จะไม่ได้ดึงซองแล้วขึ้นรวบตรงกลางใบมีดนะครับ อันนี้จะเป็นดึงขึ้นมาแล้วก็ขึ้นไปจิกมาจากด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามิกแบบนี้มันจะเบารถมากกว่านะครับ มันอยู่ที่วัสดุด้วยครับ ถ้าวัสดุดีก็ไม่ต้องมิกอันนี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นวัสดุที่ลงแล้วรถมันเหยียบนะครับ มันแน่นมันเวลาเราจิกออกมามันจะเป็นก้อน อันนี้เป็นการเปิดพื้นที่ให้มันมีช่องว่างตอนเราดึงมิกชั้นล่างขึ้นนะครับ มันจะได้มีพื้นที่ที่จะเราสเปรย์น้ำก่อนปูเยอะขึ้นนะครับ อันนี้ก็ม้วนเอาเลยครับ กลับรถวนเอาทีเดียวครับ เพราะว่าสองคันขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มเกะกะกันแล้วครับ รอบนี้จะกดให้ถึงพื้นเดิมก่อนนะครับ ถ้าเรามิก แล้วก็จิกข้ามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย วัสดุมันจะมาทับตรงที่ข้างล่างตรงนี้นะครับ ตรงที่กำลังขูดเนี่ยแหละครับ ทำให้เราจิกมิกไม่ถึงนะครับ เราต้อง กดให้ถึงพื้นก่อนนะครับ ปัดขึ้นบนครับ จนมิ่งมาตามหลังปัดขึ้นอีกใบมีดหนึ่ง สไลด์ครับเอียงเอียง ดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผม เจ้า MG 15 คันนี้ก็ 9,000 ชั่วโมงแล้วนะครับนี่ 9,000 กว่า จนไอ้คันใหม่นั่นก็ MG 16 ก็ 2,000 กว่านะครับ 2,500 เกือบจะ 3,000 แล้วนะครับ เสียงนี่เหมือนกับไม่ได้เกรดอะไรครับ เสียงเบามากครับ แปลงนี้จะมิก3ล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะมี taper เพิ่มขึ้นมาเป็นเบี่ยงซ้ายผ่านตลอดด้วยนะครับ มันจะกว้างกว่าเลนปกติครับ ก็เลยต้อง mix 3ล็อก เอาให้เสร็จก็น่าจะดึกนะครับแปลงนี้ เดี๋ยวก็ดูว่าจะเสร็จกี่ทุ่มก็น่าจะประมาณ2 ทุ่มนะครับ เพราะว่าช่วยกัน2คันนะครับ มีรถ10 ล้อรถดำนะครับ วิ่ง ดินแก้ซอฟไปลงเกาะกลางเลยครับต้องระมัดระวังนะครับ เวลาเรากลับรถกลับอะไรเงี้ยบางที เราไม่ทันได้มองหลังนะครับ หรือมองแล้วมันเป็นจุดบอดนะครับ เวลามองกระจกเวลาเราหันหัวไปปุ๊บเนี่ย เวลารถตามตูดเรามาเนี่ยเราก็จะไม่ทันได้เห็นนะครับ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการเริ่มขูดพื้นแล้วนะครับ ขูดพื้นให้ถึงพื้นเก่านะครับ จะได้ปูนะครับ ปูล็อกกลางก่อนครับ เรายึดเป็นเรียกอะไรล่ะ แบบแนวเลนปกตินะเรามองจาก ไหล ที่มันเสร็จแล้วของเลนปกตินะครับ แล้วก็มิกมาถึงแค่ประมาณนั้นแหละเราก็ขูด ปูก่อนครับ ส่วนไอเลนที่ขยายเพิ่มเนี่ยเราก็ค่อย มิกใหม่ตามหลังนะครับ ก็ต้องขูดพื้นให้สะอาดนะครับ จะได้สเปรย์น้ำ ถ้าตามหลักจริงๆแบบงานร้อยจริงๆนะครับ มันก็ต้องขูดพื้นให้สะอาดนะครับ เพราะว่ามันจะมีชั้นฝุ่น ที่เวลาตอนเราลงวัสดุเนาะเราก็ ถึงสเปรย์น้ำอยู่แต่เราไม่ได้สเปรย์ตลอดใช่ไหมล่ะ สเปรย์ไปแค่ part หนึ่งปุ๊บ สักประมาณ 10-20 นาทีมันก็แห้งแล้วนะครับ ทีนี้มันก็จะเป็นชั้นฝุ่นนะครับ มันจะไม่ติดกัน เราก็ต้องขูดพื้นมันนะครับ ขูดพื้นถนนนะครับ <laughs> เดี๋ยวขูดพื้นมันเดี๋ยวมีคนจะมาล้ออีก ขูดเข้าไปครับ จริงๆถ้าขูดสะอาดแล้วเนี่ยไม่ต้องลงสเกนดีไฟก็ได้นะครับ สเปรย์น้ำก็ดึงปูได้เลย แต่ส่วนมาก ที่ขูดไม่ค่อยสะอาดก็จะลงสเกนดีไฟช่วย ในการยึดเกาะนะครับ อันนี้ก็จะดึงวัสดุขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะขูดจนกว่าจะถึงรอยต่อ อันเก่าที่เรา ปูเสร็จแล้วนะครับ ถ้างานร้อยก็ทำแบบนี้แหละครับ ถ้างานไม่ร้อยก็ ไม่ต้องขูดถึงก็ได้ครับ <laughs> งานร้อยงานสเปคก็ต้องขูดให้ถึงตะเข็บที่ปูเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ จะได้สเปรย์น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ